อ่าสวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ครูจะมาสอนการคูณด้วยลำดับที่เป็นเลข เขาเรียกว่าการคูณด้วยลำดับของเก้านะคะ การคูณด้วยลำดับของเก้าคำว่าลำดับของเก้าก็ได้แก่พวกเก้า เก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่เป็นเก้าทั้งหมดไปเรื่อยๆนะคะอย่างนี้ อ่ะมันมีอยู่สามรูปแบบรูปแบบที่หนึ่งคือ กรณีตัวตั้ง มีจำนวนเท่ากับเลขเก้า กรณีที่ตัวตั้งมีจำนวนเท่ากับเลขเก้านะคะ เช่น ข้อที่หนึ่ง ห้าสิบหกคูณเก้าสิบเก้าเราจะสังเกตว่ามีสองหลักเหมือนกัน วิธีการทำให้นำตัวหน้า ตัวหน้าลบออกหนึ่ง ตัวหลังใช้ทบสิบทบเก้าอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูก่อน ตัวหน้าลบออกหนึ่งคือ ห้าสิบหกลบหนึ่งตัวหลังเป็นทบสิบทบเก้าทบสิบทบเก้าของเลขของตัวตั้งนะคะทบสิบทบเก้าอ่ะเช่นตรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็นทบสิบของหกได้สี่ทบเก้าของห้าได้สี่เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะกลายเป็นห้า ห้า สี่ สี่นักเรียนสามารถเช็คโดยการตัดเลขเก้าออกได้เลย ตัวตั้งแทบจะไม่ต้องคิดเลยเพราะว่าเก้าตรงนี้มีค่าเท่ากับศูนย์อะไรคูณกับศูนย์ย่อมได้ศูนย์คิดเฉพาะตรงตัวผลลัพธ์นะคะได้ศูนย์พอดีต้องได้ศูนย์ผลลัพธ์ถ้าคูณด้วยเก้าผลลัพธ์จะเป็นศูนย์หมดนะคะนักเรียนเวลาเช็คคำตอบต่อไปเจ็ดหกสี่คูณกับเก้าเก้าเก้านักเรียนเอาตัวตั้งมาเขียนก่อนเลยคือตัวตั้งจะเป็นเจ็ดหกสี่ลบหนึ่งเหลือเจ็ดหกสามหลังจากนั้นทบทบสิบทบสิบของสี่ได้ได้เลยคะได้หกทบเก้าของหกได้สามทบเก้าของเจ็ดได้สองนี่คือคำตอบนะคะข้อที่สาม สี่แปดเก้าแปดคูณเก้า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 ตัวตั้งลดหนึ่ง สี่แปดเก้าเจ็ดทบสิบทบเก้าต้องมีสี่ตัวทบสิบของแปดได้สองทบเก้าได้ศูนย์ทบเก้าได้หนึ่งทบเก้าได้ห้า <coughs> ข้อที่สี่ ห้า สี่ ห้า หก ห้า หก แปด เก้า คูณ เก้ามีกี่ตัวนับก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นักเรียนต้องทำให้มันดูก่อนว่าเก้ามันมีเท่ากันไหมคะ ตัวหน้าลดหนึ่ง ห้า สี่ ห้า หก ห้า หก แปด แปด มีอยู่แปดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทบสิบของเก้าได้หนึ่ง ทบเก้าของแปดได้หนึ่ง ทบเก้าของหกได้สาม ทบเก้าของห้าได้สี่ ทบเก้าของหกได้สาม ทบเก้าของห้าได้สี่ ทบเก้าของสี่ได้ห้า ทบเก้าของห้าได้สี่ อย่างเงี้ยค่ะ เขียนต่อๆกันมาเลย อันนี้คือวิธีที่หนึ่งจบไปละ อ่ะ ต่อไปวิธีที่สอง กรณีที่สองคือตัวตั้งน้อยกว่า ตัวตั้งน้อยกว่าจำนวนของเลขเก้า วิธีนี้ไม่ยากนะคะ ให้นักเรียน ให้เพิ่มศูนย์หน้าตัวตั้ง ให้เท่ากับเลขเก้า แล้วทำเหมือนวิธีที่หนึ่ง อ่ะ ครูยกตัวอย่าง เช่น แปดสิบเก้า คูณ เก้าเก้าเก้า นักเรียนสังเกตว่า แปดสิบเก้า ตัวตั้งเนี่ย มันมีสองหลัก อันนี้มีสามหลัก เราเติมศูนย์เข้าไปค่ะ ก็จะกลายเป็น ศูนย์ ศูนย์ แปดเก้า คูณ เก้าเก้าเก้า แล้วเราก็ลบเหมือนเดิม แปดสิบเก้า ลบหนึ่งเหลือ แปดสิบแปด แต่ทีนี้อย่าลืมว่าเราต้องทบสามตัวของตัวตั้ง ทบตรงนี้สามตัว ทบสิบของเก้าได้หนึ่ง ทบเก้าได้ ทบสิบของเก้าได้หนึ่ง ทบเก้าได้หนึ่ง ทบเก้าได้เก้า อย่างนี้นะคะ ทบสิบของเก้าได้หนึ่ง ทบสิบของแปดได้ เอ้ย ทบสิบ เอ้ย ทบเก้าของแปดได้หนึ่ง แล้วก็ได้เก้า ข้อที่สอง สาม สี่ หก เจ็ด คูณ เก้า หก ตัว อ่า สังเกตมันไม่ครบ เวลานักเรียนทำ นักเรียนสามารถเติมลงไปเลยให้มันครบ เติมไปอีกสองตัวอย่างนี้ได้เลย นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า ทีนี้เขียนตัวตั้งลดหนึ่งเหลือ สาม สี่ หก หก ตัว ตัวต่อท้ายฝั่งขวาจะต้องมีอีก หก หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวที่ทบ จะต้องมาจากตัวนี้นะคะ ทบสิบได้ ทบสิบ ทบเก้าไปเรื่อยๆนะคะ ทบสิบได้ สาม ทบเก้าได้ สาม ทบเก้าได้ ห้า ทบเก้าได้ หก ทบเก้าได้ เก้า ทบเก้าได้ เก้า นักเรียนเช็คคำตอบ เองนะคะ ต่อไปข้อที่สาม เจ็ด เก้า สี่ สาม ห้า เจ็ด เก้า สี่ สาม ห้า หก เจ็ด คูณ เก้าสิบตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก้ามีสิบตัว อันนี้มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ เติมศูนย์เข้าไป หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เขียนเลยค่ะ ก็จะเท่ากับ เจ็ด เก้า สี่ สาม ห้า หก หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อืม ทบสิบได้ สาม ทบเก้า สาม ทบเก้า สี่ ทบเก้า สาม ทบเก้า แล้วก็ทบเก้า ทบเก้า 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 นักเรียนควรจะเช็คคำตอบด้วยนะคะ อ้าว ต่อไป อันที่สามค่ะ กรณีที่สามเป็น ตัวตั้ง มากกว่าเลขเก้าค่ะ วิธีนี้ไม่เหมือนกับสองวิธีที่ผ่านมาเลยนะคะ วิธีนี้จะคิดยังไง อ่ะ ถ้าตัวตั้งมากกว่าเลขเก้า ให้เติมศูนย์ เติมศูนย์ ต่อที่ตัวตั้ง เท่ากับเลขเก้า หมายความว่าถ้ามีเก้าหนึ่งตัวเติมศูนย์หนึ่งตัว เก้าสองตัวเติมศูนย์สองตัว เก้าสามตัว ศูนย์สามตัว นะคะ เติมที่ตัวตั้ง หลังจากนั้น บวกด้วย บวกด้วยที่ตัวตั้งเป็นบาร์ค่ะ อืม อ่ะ ครูยกตัวอย่าง แปด ห้า เจ็ด หก คูณ เก้าสิบเก้า นักเรียนสังเกตว่าตัวตั้งของเราจะมีสี่หลัก อันนี้มีสองหลัก ใช่ไหมคะ อันนี้มันเยอะกว่า เราจะเติมศูนย์ เก้ามีสองหลักแบบนี้ ให้เติม เติมไปข้างหน้า แปด ห้า เจ็ด หก เติมไปข้างหน้ากี่ตัว สองตัว อ่า ทีนี้บวกด้วยตัวตั้งบาร์ค่ะ ตัวตั้งบาร์หมายความว่ายังไง อ่า เอาตัวตั้งมาเขียนเลย เอาตัวตั้งมาเขียน แปด ห้า เจ็ด หก แล้วใส่บาร์ให้มันซะ อ่า แล้วหาคำตอบเลยค่ะ หกบาร์ เจ็ดบาร์ หนึ่ง หนึ่งบาร์ ห้า แล้วก็แปด อ่ะ แล้วก็เท่ากับ ทบสิบ ทบเก้า ลดหนึ่ง ทบสิบใหม่ ลดหนึ่ง อ่า ต่อไปตัวอย่างที่สอง แปด เจ็ด สี่ สาม หก สาม สอง คูณเก้า สี่ตัว เก้า สี่ตัวให้เติมศูนย์ต่อท้าย สี่ แปด เจ็ด สี่ สาม หก สาม สอง เติมศูนย์ต่อท้ายกี่ตัว สี่ตัว ต่อไปบวกด้วยบาร์ใส่ก่อน สอง สาม หก สาม สี่ เจ็ด แปด กี่ตัวนะ เช็คดีๆนะ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใส่บาร์ค่ะ ใส่บาร์ทุกอัน อืม เมื่อใส่บาร์แล้วหาผลลัพธ์ สองบาร์ สามบาร์ หกบาร์ สามบาร์ สองบาร์ สี่บาร์ สองบาร์ สาม สี่ เจ็ด แปด แล้วก็เปลี่ยนเป็นนิคิลัม เอ้ย นิคิลัมเปลี่ยนเป็นปกติซะ เท่ากับ ทบสิบ ทบเก้า เอ้ย ไม่ใช่ ทบเก้าได้ หก สาม หก เจ็ด ห้า เจ็ด ลด อ่า อย่าลืมเช็คคำตอบนะคะ โอเค จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองฝึกทำกันนะ อันนี้ให้ฝึกอันนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยว ถ้ามีคลิปอันใหม่ครูจะส่งเพิ่มให้ทุกคนต้องดูนะคะ